การะเกดเป็นแบบนี้ก็เพราะแก รู้ตัวหรือเปล่าฮะ
ผมรู้พ่อ ว่าผมทำผิดต่อกาลเกต
ถ้าแกรู้ตัวแบบนี้ทำไมไม่อยู่ดูแลการะเกดฮะ เที่ยวไปตามหาลูกสาวไอ้องค์อินน่ะให้มันได้อะไรขึ้นมา
อิงฟ้า อิงฟ้า จะพาอิงฟ้าไปไหนครับ
ญาติให้พาไปรักษาตัวในกรุงเทพนะคะ ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวก่อน
เรื่องของแกกับอิงฟ้าจบแค่นี้แหละ ฉันเคยบอกพ่อแกไปแล้ว วันนี้ฉันขอบอกแกอีกสักครั้ง ดอกฟ้าไม่มีทางจะอยู่ร่วมกับหมาวัดอย่างแก จำใส่หัวเอาไว้
อิงฟ้า เปิดประตูเลยครับอิงฟ้า อิงฟ้าได้ยินผมไหมอิงฟ้า ไป เดี๋ยวก่อนครับ
ห่างกันไกลสักแค่ไหน จะตั้งใจได้พบเธอ และบอกให้เธอได้รู้ ว่าฉันคือคู่ของเธอ เมื่อเธอกับฉัน นั้นรักกัน และคำอธิษฐานจะกลายเป็นจริง เพราะนี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป ถึงแม้ต้องเจอพายุกระหน่ำฟ้าดินจะสลาย ไม่หวั่นไหว สิ่งใดก็ไม่อาจขวาง
โอ้ย อะไรไว้คำเหลา
ของเรา
เอ้ย
ลุง มาด้วย
พ่อ กลับบ้าน ที่การะเกดเป็นแบบนี้ก็เพราะแก รู้ตัวหรือเปล่าฮะ
ผมรู้พ่อ ว่าผมทำผิดต่อกาลเกต
ถ้าแกรู้ตัวแบบนี้ทำไมไม่อยู่ดูแลการะเกดฮะ เที่ยวไปตามหาลูกสาวไอ้องค์อินน่ะให้มันได้อะไรขึ้นมา
กาลเกตเจือใจประผาหลวงยิ่งนัก แม่ก็เจือใจเฮาต่อยบอกคิดว่าจะปล่อยกาลเกตให้อยู่ในสภาพจะอี้
แม่จ๋าคือมันเป็นอุบัติเหตุอะนะ จริง ๆ แล้วผาหลวงก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับการะเกดหรอกแม่
ผมขอโทษครับ
ฉันมองที่ขอบฟ้า รอเวลาที่เธอจะมาแม้จะได้เจอ แค่เพียงแสงรำไรแค่เพียงไกลๆแม้ว่าจะต้อง ดับแสงของตัวเอง แลกได้ทุกๆอย่าง